อืม โทรมไหมทุกคน น่าโทรมมาก กลับมาอยู่บ้านหลายวันแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่ในเมืองก็ ดูแลสุขภาพดีนะคะ ดูแลหน้าด้วย วันนี้จะพาไป ท่องสวนนะคะทุกคน นี่เป็นบ้านที่สวนนะคะ มีความบ้าถ่ายรูปคนเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้หน้าแห้งมากยังไม่ได้ เตรียมครีมอะไรเลย สวัสดีค่ะ มาดูเลย ดูสิ ในสวนของเรามี มีอะไรบ้างอ่าเนื้อที่เนื้อที่ที่บ้านนะคะหนึ่งไร่หนึ่งไร่ครึ่งนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวให้ดูที่บ้านก่อน ที่บ้านมีบ้านสองหลังนะคะ ตรงนู้น ตรงนู้นหลังนึง อันนั้นเป็นเป็นหลังของ ของพี่สาวนะคะ อันนี้เป็นหลังของ ของน้องน้องสาวคนเล็กก็คือตั๊กเอง ตั๊กเป็นน้องสาวคนเล็กของบ้านนะคะ คุณ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ให้ ให้เป็นสมบัติติดตัวก็คือเอ่อมี มีบ้านคนละหลังอะค่ะ มีบ้านคนละหลังแล้วก็มีที่ให้นิดหน่อย นะคะ แต่ว่า ปกติแล้วก็คือตามหลักก็คือลูกสาวคนเล็กก็คือจะได้เป็น ต้องดูแลที่บ้านนะคะ ก็เลยเป็น เอาง่ายๆก็เป็นบ้านใหญ่อะค่ะ ถ้าถ้าถ้าแบบถ้าแบบนั้นก็เรียกว่าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ของน้องเอง วันนี้ไม่สวยเลย โอเค เราพาไปทัวร์กันดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เอาง่ายๆก่อน ใครมา นี่อันนี้เป็นต้นอ่าอะไรนะ กระเจี๊ยบ นี่ดอกกระเจี๊ยบค่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้มันแก่แล้วทุกคน อันนี้เคยเคยกินน้ำกระเจี๊ยบหรือเปล่า น้ำกระเจี๊ยบนี้แบบ อ๋อ มันมีหนามด้วยนะทุกคน มีหนามน้อยๆเนี่ย เนี่ย ต้นใหญ่มาก ถ้าปกติแต่ก็เป็นใบนี่สามารถทานได้นะคะ กระเจี๊ยบ หนึ่งและกระเจี๊ยบ นู้นทุกคน มีทุเรียนด้วย มีอันนี้ด้วย มีเยอะมาก น่าจะทัวร์ไม่หมดหรอก เพราะว่า มีเยอะมากจริงๆ อันนี้เป็น ละมุดหรือเปล่า ละมุดเขาเรียกละมุด นี่ ละมุด ให้ดู นี่ไง เอาละค่ะ นี่มี ต้นกล้วยด้วย กล้วยน้ำว้านะทุกคน กล้วยน้ำว้า แล้วก็มี ต้น มังคุดตอนนี้ไม่มีดอกนะคะ ไม่มีดอกไม่มีผลเพราะว่า เพิ่งเก็บไป เพิ่งเก็บผลผลิตไปนะคะ โอเค อันนี้เป็นต้นทุเรียน ต้นทุเรียน เอ่อ กระเจี๊ยบหนึ่ง เอ่อ ละมุดสอง แล้วก็มังคุดสาม กล้วยสี่ แล้วก็ทุเรียนห้าใช่ไหมคะ โอเค โอ้ยเยอะมาก เยอะมาก มีหมดทุกอย่างเลยนะทุกคน มีผักเลี้ยง มี ต้นชะอม มีใบโหระพา ใบแมงลัก ใบ กะเพรา มีหมดเลย มีสวนปาล์ม มีต้นหมาก ต้นหมากนี้ทุกคนอยู่ด้านหลัง นะ นี่ต้นนี้ต้นหมาก ใช่ ต้นหมากนี่ มีเยอะมาก มีเยอะมากทุกคน มีต้นขนุนด้วยนะ ต้นขนุน ไหนวะ นี่ไงต้นขนุน นี่ ออกดอกแล้วนะทุกคน โอเค เราไปไหนกัน มีต้นกาแฟด้วยนะ ที่สำคัญเลยตอนนี้ช่วงนี้มี สองอย่างนะทุกคนที่กำลังจะ กำลังจะได้กินลูกนะ ได้กินผลผลิต เพราะว่าทุเรียนมังคุด ละมุด กินหมดละ กินหมดละ กินหมดทุกอย่างเลย <laughs> ตอนนี้ทุเรียนตอนนี้ก็กำลังใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะคะ เร่งดอกให้มีผลผลิต ใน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 เร็วๆนี้นะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่า มันจะเป็นผักผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใส่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เงาะก็เงาะก็มีต้นใหญ่มาก เงาะหน้าบ้านนะ นี่ ต้นนี้เลย เดี๋ยวชี้ก่อน นี่เลย โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน เออ นี่ ก็มี เอ่อ จะพูดว่ายังไงดี อ้า มีของเล่นเยอะเลยที่บ้าน บ้านๆค่ะ เอ่อ มี ที่บ้านมีต้นมะนาว มะนาวนี้ไม่ต้องซื้อ มะนาวนี้ไม่ต้องซื้อเลยนะทุกคน อืม มะนาวนี้ เยอะมาก แบบ ยังไงอะมีกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่สี่ต้น ต้นหลังบ้าน แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ต้นเล็ก แล้วก็มีต้นหน้าบ้านสองต้น สามต้นนะคะ ใช่ แล้วก็ตอนนี้มี มะยงชิด นี่มะยงชุด มะยงชิดต้นนี้ เป็นต้นใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดู มุมนี้นะทุกคน อย่ามึนหัวนะ นี่ เห็นไหม อันนี้เป็น ขึ้นไป
ปลาพันปลานะครับ ปลาเลี้ยงปลาปล่อยสระปล่อยบ่อนะครับ ปลานิลปลาในปลาสวายตะเพียนทับทิมนะครับ ปลาดุกนะครับ
ปลา
มีสระมีบ่อนะครับวงท่อบ่อปูนกันว่างๆอยากจะได้ลูกปลาพันปลานะครับลงเลี้ยงลงปล่อยสระปล่อยบ่อนะครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู นี่
มือดักโบกมือเรียกกันได้เลยนะครับ ลูกปลาพันปลามากันแล้วนะครับ
มีดอกมีผลเรียบร้อยแล้วนะ รอกินนะคะ
ปลาดุกนะครับ
นี่
โบกมือเรียกกันได้ปล่อยบ่อนะครับ
นี่ง่าย เห็นยัง ต้นต้นต้น
ว่างนะครับ
โอเค ต้น ต้นนี้ก็คือ ดกนะ ปีนี้ดกมากเลยนะ ปีที่แล้วไม่เป็นทุกคน เพราะว่าไก่ขึ้นมา ขึ้นมาแบบ ขึ้นมา มานอน ไก่ขึ้นมานอนบน บน บนต้นนะคะ นี่ต้นมะยงชิดนะคะ โอเค วันนี้ตักหน้าสดมาก หน้า หน้าสดมากทุกคน ดูนะ นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ โอเค นี่เป็นช่วงเย็นแล้วนะนะคะทุกคน ปกติคุณแม่จะ รดน้ำต้นไม้ นี่ ข้างล่างนี่มี มีเยอะเลยเห็นไหม อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะทุกคน อันนี้เป็นว่าน อันนี้เป็น ใบ ใบลานะ อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ มะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศ แล้วก็ด้าน ด้านฝั่งโน้นเป็นทุเรียนค่ะ เป็นทุเรียน ทุเรียนบ้านค่ะ ทุเรียนบ้านก็คือ เอ่อ เป็น เอาไปต่อยอดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอันนี้เป็นทุเรียนบ้านใช่ไหม แล้วก็เอาทุเรียน ยอดทุเรียนพันธุ์เนี่ยมาต่ออีกทีหนึ่ง ก็ พอมันโตขึ้นก็เป็นทุเรียน ทุเรียนพันธุ์นะคะ นี่ตัวนี้ อันนี้เป็น ต้นนี้มีทั้งหมดห้า ห้า เอ่อ ห้าพันมะม่วงนะคะ มี นี่เลยคนละกิ่ง กิ่งละ กิ่งละพัน พันมะม่วงนะคะ นี่เดี๋ยว โอเค เยอะมาก นู่นข้างบนดกมากเลยนะทุกคน ดกมากเลย แล้วก็ เดี๋ยวดูกัน นี่
กัปตัน
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่น้อง สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้ที่บอกไว้นะคะ นี่ อันที่เป็น เป็นดอกก็มีนะคะ ทุกคน เป็นดอก เป็นผล แล้วก็มี อันนี้เป็นต้นทุเรียนค่ะ นี่ วันนี้ วันนี้ตั๊กจะแบบ เออ จะทำ
คุณคะอันนี้จะเป็น อันนี้จะ อันนี้
อันนี้จะทำเมนูผัด ผัดหมูใส่ เขาเรียกอะไรนะ ผัดเผ็ดหมูใส่ พริกไทยนะคะ นี่ บ้านเรามีพริกไทยด้วย
อ๋อใช่
นี่เป็นพริกไทยนะคะทุกคน เห็นไหมว่ามีหลายชนิดมาก นี่ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ พริกไทยไม่ดกนะทุกคนแต่ ไม่ต้องซื้อใครนะคะ ไม่ต้องซื้อใคร มีใช้ไปกว่าครึ่งนะคะ ยุคโควิดนะ นี่ไง ไป อันนี้ยาวสุด ใช่ไหม มีต้นชมพู่ด้านล่างนะคะ นี่ต้นชมพู่ แล้วก็มี หลายอย่างมาก แล้วก็ทุกคน มะนาว มะนาวที่ ที่ ที่พูดไปอะค่ะ โอ้โห ดกมาก เดี๋ยวดูกัน นี่ ดกมาก ดกมาก ถ้าดูในนี้ก็ไม่เห็นนะคะ ใบกะเพรา มี ถั่ว มีอะไรเยอะค่ะ เยอะมาก ต้นสโหน่อะไรก็มีนะทุกคน มา มุมมืดมากทุกคน ตอนนี้เย็นแล้วค่ะ ยังไงติดตาม คลิปบ้านสวนด้วยนะคะ ช่วงนี้ตังมาอยู่บ้านนะ มาอยู่บ้านก็ มาอยู่บ้านก็ เอ่อ อยู่บ้านนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ติดตามเขาด้วยนะ